มันแลนปลา เออ เลยปลาค่ออยู่นี่ นี่ปลาค่ออยู่นี่ตัวนึงไปนี่วะ ปลาช่อนไปไหนแล้วปลาช่อน อยู่ใต้น้ำอะ อยู่ใต้น้ำครับ รอขึ้นมาหายใจก่อน แสงเข้าตาวะ มองบ่เห็น มุมไหนดีวะ ถืกครับ บ่ถืก บ่ถืก โอ้ มันซี่ตัวใหญ่ตัวไหนปานนี้น่ะ ปานนี้ตัวใหญ่แล้ววะ 4 นิ้วเลย เออ 4 นิ้วแล้ว แต่มันบ่ลอยตัวไหม มันอยู่ใต้น้ำ ไปทั่วทีแล้วมันแล่นอ้อมเลย สงสัยฝนนี่ตกวะ มันแล่นอ้อมเถอะ ใบลาดปืนบ่น่ะ บ่น่ะ มันบ่ขึ้น แต่ตัวใหญ่ก็เออได้อยู่ตัวใหญ่ มา ตัวบ่ใหญ่ปานใด บ่มาบ่นกปุ๋ยบ่นี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอาบ่ เดี๋ยวตัวใหญ่ก็ได้ตัวเนาะ
เดี๋ยวเอาตัว
เอาไปต้มสู่เขากินเนาะ ตัวสองตัวก็ได้นะ
มาเป็น
อู้หลายอีหลีวะ
มาเป็นหมู่เลย
เออ ตั้งเปียวหัวอาหารไม่แม่นกินว่าปุ๋ยหัวอาหารนี่พุ่นน่ะ หัวอาหารเม็ดอะ อยู่เสา เนี่ยมันเห็นคนเนี่ย มันเห็นคนมันคิดว่าเขาสิป้อนหัวอาหารมันน่ะปุ้ยเนาะ ยิงปลาคอเลยนะ ดิ้นคักดิ้นแน่แท้ ถืกบ่วะ โอ้ย บ่ถืก โอ้ ถืกครับ โอ้ย ถืกตัวนี้ ถืกอยู่พี่น้อง ปลาคอ ปลาคอ ได้ปลาคอวะ มาเต้บ่ถืกไหม เล็งใส่หัวเลยครับ ดอกนี้ครับ บ่มีหลุด โอ้ ปลาคอครับ ปลาช่อน ปลาช่อน โอ้ ปลาช่อนคือยังไง ตัวจ้อยเถอะวะ เว้ย
<laughs>
ปลาช่อนหัวโต
หัวคือโปกคักแท้
จักว่า ปลาช่อนหัวโต ปลาช่อนหัวโตครับพี่น้อง อย่างน้อยมาใช่ไหม โอ้ย เละ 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 โอ้ย เอากัน โอ้ย ไปเล่นเอาพี่เอ้ย มาแต่สิบ่ถืกครับ <laughs> บ่ดิ้นครับ เพราะว่าโดนหัวมันครับ บ่ลอยตัวทำกัน ยิงปลาคอดอกเขา พูนปลาคอพูนมันจะหางหนึ่ง ยิงปลาคอจากสระ ปลาคอมันกินปลาหน่อยได้เนาะ
กินแล้ว
เราก็ต้องกำกัดมันออก โดนบักไก่ไปนะ โดนนะ ก็ถือไก่เพิด ตัวบ่ใหญ่ เห็นตัวหนึ่งตัวใหญ่ฟังพุ่นน่ะ หมกแขนเลย
ขึ้นอยู่ฟัง
มีแต่ปลานิลในแล่นเต็มอยู่ ที่เลี้ยงกันเพิ่นบ่ให้ปลาเนาะ เห็นบ่ เดี๋ยวหายิงปลาคอก่อนนะ ปลานิลจังได๋ก็เห็น เออ แล่นเร็ว
ไว้
ต้องยิงหนักหนามันอย่างเดียว เดี๋ยวไปกวนปลาคอก่อน ปลาช่อน ปลาช่อน นี่ตัวหนึ่ง มันมีแต่อยู่ใต้น้ำวะ มาขึ้น จอมันขึ้นมาหายใจวะ จังว่าหายใจ โอ้ ติดไม้ครับ โอ้ย ติดไม้ โอ้ย ขาดจ้อย โอ้ย ลูกปืนขาดแล้วปุ้ย หลากไม้งาต้นไม้ขึ้นนี่บ่